นี่เป็น signature ของร้านครับ เย็นตาโฟรวมทุกอย่าง เดี๋ยวลองมาชิมรสชาติ
หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ ทางช่อง Usuper.channels นะครับ ก็เดินทางกลับจากพนมสารคามก็ดึกแล้วครับ กลับมืดแล้ว ประมาณสักทุ่มครึ่งแล้ว หิวแล้ว ก็เลยจะทำ คลิป กินสะบัดยัดกระจายนะครับ พอดีพยายามหาร้านก๋วยเตี๋ยว ผมเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ เพราะมันง่ายดี สะดวกดี มาก่อนจะออกจากฉะเชิงเทรามาครับ ก่อนจะถึงเส้นมอเตอร์เวย์นะครับ ก็น่าจะแถวๆโตโยต้าครับ เจอร้าน ก๋วยเตี๋ยวปลา สุดยอดเย็นตาโฟทรงเครื่องเจ้าสัว ต้องแวะชิมครับ ต้องแวะกินสะบัดยัดกระจายที่นี่ดูนะครับ รบกวนที่ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Usuper.channel รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมกันนะครับว่า ไอเย็นตาโฟทรงเครื่องเนี่ยมันจะรสเด็ด จริงหรือเปล่า ครับ ฝากตามกันไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดถ่ายขับรถเข้าไปจอดในร้านก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปกิน signature มันเลยครับคำว่าเย็นตาโฟทรงเครื่องเนี่ยนะครับ เอาเมนูนี้เลยครับ ตามกันมาครับ เป็นที่เมนู เนี่ย แล้วก็หลัง นี่เป็น signature ของร้านครับ เย็นตาโฟรวมทุกอย่าง เดี๋ยวลองมาชิมรสชาติกันว่าอร่อยไหม ดี เส้นเหนียวนุ่ม เราไม่ต้องปรุงแล้วครับ ใช้ได้เลย ขอลุยก่อนแล้วกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ กินสะบัดยัดกระจาย ที่ร้านเจ้าสัว เย็นตาโฟทรงเครื่อง ครับผมก็กิน signature ของร้านนะครับ ก็ผมก็มีรูปวิดีโอของตัวเย็นตาโฟทรงเครื่องให้ดูนะครับ รสชาติก็กลมกล่อมดีนะครับ สี่รสครบทุกรสครับ เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน ครบทุกรสไม่ต้องปรุงเลยนะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาใน เส้นที่จะออกจาก ฉะเชิงเทราไปมอเตอร์เวย์นะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ รบกวนมาแวะชิมกันดูนะครับ มาลองชิมกันดู ผมว่ารสชาติไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Usuper.channel นะครับ ว่าเราจะไปกินสะบัดยัดกระจายกันที่ร้านไหนต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ